มาดูอร่อยติดปากวันนี้กันบ้างน,นะคะเอาใจคนงบน้อยหน่อยค่ะแม้ว่าจะต้นเดือนแต่หลายคนก็อาจจะเงินไปหมดแล้วมีเงิน10บ,บาทค่ะจะพาไปชิมก๋วยเตี๋ยวเรือเขาบอกว่า10บ,บาทก็อิ่มได้ค่ะพาคุณผู้ชมไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือตั้งอยู่ที่ปากซอยบางเสวย2หมู่บ้านบางเสวยตําบลโพนางด,ดําตกอาเภอสัพยาจังหวัดชัยนาท หรือที่คล้ายๆก็รู้จักกันในนามก๋วยเตี๋ยวเรือเอื้ออาทร oh. แหมเพราะว่าได้ฉายาแบบนี้เพราะขายในราคาย่อมเยาวเขาบอกกําเหรียญสิบมาก็สั่งไปรับประทานได้ก็เลยกลายเป็นขวัญใจของนับชิมนะคะแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยที่มีไรายได้น้อยลูกค้าเนี่ยก็แวะเวียนกันมาอุดหนุนกันแน่นร้านเลยโดยเฉพาะช่วงกลางวันบอกนะคะว่าใครจู่ๆไปเนี่ยต้องตกใจเลยเพราะว่าเขาต้องต่อคิวกันเข้าร้านเลยทีเดียว จุดเด่นของก๋วยเตี๋ยวเรือรานนี้ที่ถูกปากถูกใจลูกค้าค่ะเขามีเคล็ดลับอยู่3อย่างก็คือน้ําซุปสูตรต้นตํำรับของคุณยายที่เขาบอกว่าจะต้มแล้วก็เคี่ยวด้วยเตาถ่านเท่านั้นทําให้มันมีกลิ่นหอมของควันฟืนก็เป็นสเสน่ห์อย่างหนึ่งแล้วก็กากหมูกระเทียมเจียวของที่ร้านเนี่ยเขาก็จัดว่าเด็ดนะจะช่วยให้น้ําก๋วยเตี๋ยวเนี่ยหอมกลมกลอมแล้วก็เพิ่มรสสัมผัสเวลาทานเนี่ยมันจะมีความกรุบกรอบของกากหมู และจุดที่ดึงความสนใจมากที่สุดนั่นก็คือลูกชิ้นยักษ์ค่ะเขาบอกว่าร้านอื่นเนี่ยไม่ค่อยใช้กันเพราะว่าต้นทุนสูงคือ10บาทก็แล้วนะออยังใช้ลูกชิ้นลูกใหญ่อีกมันจะได้กำไรไหนปกติต<ร>ถ้าสิบบาทจะเป็นลูกชิ้นเล็กๆเหมือนลูกชิ้นหัวนม,มนะฮะแต่คราวนี้นี่ไงลูกยักษ์ไม่หลักคุณผู้ชมดู เขาบอกว่าทุนสูงก็จร kind of ิงแต่ร้านนี้เขาบอกว่าอยากให้ลูกค้าได้ทานกันแบบจุใจให้มันอิ่มไปเลยเจ้าของร้านก็คือคุณธนากรบุญจงเขาบอกว่าตัวเองะกับคุณแม่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตไวรัสโควิด -19 เลยตกงานงานตัดสินใจจูงมือกันกลับบ้านเกิดที่ชัยนาแล้วกันระหว่างนั้นก็พยายามนึกจะทําอะไรดีนะแล้วก็นึกขึ้นได้ว่าคุณแม่เนี่ยมีสูตรก๋วยเตี๋ยวที่คุณยายเคยถ่ายทอดให้ มาเคาะสนิมมาปัดฝุ่นกันหน่อยรื้อฟื้นกันหน่อยลุกขึ้นมาเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวเลยแล้วกันขอขายราคาชามละสิบบาทในปริมาณที่ก็ไม่น้อยเกินไปนะเป็นทางเลือกลูกค้าให้ช่วยเหลือการยา,ยากลําบากแบบนี้แหละค่ะโโแวะไปทานกันได้นะคะที่ก๋วยเตี๋ยวเรือยายสมียนอยู่ที่ บางเสวยซอย2จังหวัดชัยนาทค่ะเปิดทุกวัน9้าโมงเช้าถึงบ่ายสาโมงเย็นและคุณธนากรกระซิบแบบนี้มีโปรโมชั่นพิเศษมาฝากแฟนๆด้วยแหมต้องตั้งตารอเลยนะถ้าบอกว่ามาจากรายการข่าวติดปากรับไปเลย10ชามแถม1ชามไปเลยคือชามละ10บาทก็ว่าถูกแล้ว10บแถมหนึ่งไปอีกโอ้โหถูกเข้าไปอีกคุ้มเข้าไปอีกคุณผู้ชมดูวัตถุดิบดีฮะปรับนี่ฮะไม่ใช่แบบชิ้นเล็กๆเนี่ยชิ้นใหญ่นะลูกชิ้นเนี่ย ก็ชิ้นใหญ่ลูกชิ้นก็ลูกใหญ่ลูกถ้าเทียบกับก๋วยเตี๋ยวเรือ10บาทตามที่เราเคยไปกินอ่ะลูกชิ้นหมูหัวนมเล็กๆ่ะตับก็เศษนี่แบบหายใจแรงก็จะปิวออกจากถ้วยไาจั่วชามละสิบบาทนี้ถือว่าถ้า2ชามก็น่าจะอิ่มนะถ้าเด็กเนี่ยชามเดียวนี้อิ่มอย่างแน่นอนนะครับไปอุดหนุนกันได้นะครับขายไม่แพงในยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ สมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมคนระสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครกดซับสไคร์ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสําคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ